ตอนที่ 12 สิ่งที่ได้ยินและสิ่งที่ได้เห็นในสำนักคังเฉียง ไปที่สำนักคังเฉียงบางทีอาจจะเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของตัวเองได้แต่ก็มีโอกาสสูงที่จะไม่ได้อะไรกลับมาเลยไม่เพียงแต่การบ่มเพาะจะไม่ก้าวหน้ายังเป็นการเสียเวลาอีกทั้งชีวิตต่อจากนี้ก็จะยากลำบากขึ้น แต่ถ้าเป็นหลงจู้รับประกันได้ว่าชีวิตหลังจากนี้จะมีแต่ร่ำรวยไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องการกินอยู่ ข้าเลือกไปที่สำนักคังเฉียงหลินหมิงเงยหน้าขึ้นพลางสูดลมหายใจเข้าลึกๆราวกับว่าอากาศรอบตัวของเขากำลังจะแห้งเหือดเสียงเขาเหมือนจะแหบไปนิดๆไม่ผิดสำนักคังเฉียงแห่งนั้นรกร้างมาหลายปีแล้วและไม่มีอะไรเลยสักอย่างแต่ถึงอย่างนั้นหลินหมิงก็ตัดสินใจที่จะไป มันคือความหวังเดียวของเขาแม้ว่าจะเป็นหวังที่ริบหรี่ก็ตาม หลินจ้านพยักหน้าและพูดขึ้นว่าดีงั้นเจ้าไปรายงานตัวที่สำนักคังเฉียงพรุ่งนี้ ส่วนร้านค้าข้าจะส่งคนอื่นไปดูแลแทน กล่าวจบเขาก็ตบไหล่หลินหมิงเบาๆข้าเคารพในการตัดสินใจของเจ้า แต่ไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาดีหรือแย่ เจ้าก็ต้องยอมรับผลที่เกิดขึ้นด้วยตัวเอง วันต่อมา ตั้งแต่เช้ามีคนมายังสำนักคังเฉียงทั้งหมด8 คน 8 คนนี้มีทั้งชายและหญิงซึ่งมาจากตระกูลที่แตกต่างกันและใส่ชุดที่ต่างกันไปทว่ามีสิ่งหนึ่งที่พวกเขาเหมือนกันนั่นก็คือพรสวรรค์ที่ย่ำแย่ ในบรรดาหนุ่มสาวกลุ่มนี้คนที่แก่สุดนั้นมีอายุประมาณ20ปีส่วนคนที่เด็กสุดนั้นอายุแค่ 14-15 ปี แต่ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ไม่มีข้อยกเว้นนั่นก็คือบนร่างของพวกเขาไร้ซึ่งลมปราณใดๆในอีกความหมายหนึ่งคือคนพวกนี้ยังไม่มีใครก้าวสู่ประตูแห่งการบ่มเพาะเมื่อเทียบกับคนทั่วไปแล้วสิ่งเดียวที่พวกเขาเหนือกว่าก็คือประสบการณ์ชีวิตที่ไม่ธรรมดา ดูจากชุดที่พวกเขาสวมอยู่นั้นสามารถมองออกว่าพวกเขาล้วนเป็นผู้มีอันจะกิน หลินหมิงเด็กที่ถูกทอดทิ้งจากตระกูลหลินก็คือหนึ่งในนั้น ขณะนี้ในใจของหลินหมิงเต็มไปด้วยอารมณ์ที่ซับซ้อนแม้ว่าเขาจะตัดสินใจละทิ้งชีวิตที่สุขสบายและอิสรภาพของตัวเองแต่ทว่าเขาก็ยังรู้สึกสับสนและกระวนกระวายกับอนาคตของตัวเอง สำนักคังเฉียงสำนักที่ร้างมาหลายปี ข้าจะเรียนรู้สิ่งที่มีประโยชน์ได้จากที่นี่จริงๆหรือในใจของหลินหมิงเริ่มรู้สึกกังวลและสับสนมากยิ่งขึ้น มากันครบแล้วใช่ไหม อยู่ๆก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาจากทางด้านหลังของพวกเขาเจ้าของเสียงนั้นเป็นชายร่างสูงใหญ่ที่ทรงอำนาจผู้หนึ่ง เมื่อพวกเขาหันไปมองตามต้นเสียงก็พบว่าเป็นชายวัยกลางคนที่ดูสง่าคนหนึ่ง ผู้นำตระกูลอู่ม่านตาของทุกคนพลันหดเล็กลงขณะที่ดวงตาก็ฉายแววตกตะลึงขึ้นมา ทำไมผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในเมืองทะเลทรายถึงได้มาอยู่ที่นี่ อูเฉินเดินนำอูซินซินและอูโม่เข้ามาอย่างช้าๆเขาจ้องมองหนุ่มสาวทั้ง8คนที่อยู่ตรงหน้าด้วยแววตาที่เรียบเฉยก่อนจะกล่าวประโยคที่แฝงความหมายอย่างลึกซึ้งว่าสำนักคังเฉียงไม่ใช่สำนักธรรมดาธรรมดาอย่างที่พวกเจ้าเข้าใจ การได้เข้ามาเป็นศิษย์ของสำนักคังเฉียงนั้นถือได้ว่าเป็นบุญวาสนาที่พวกเจ้าสั่งสมมาหลายชาติเด็กน้อยเอ๋ยจงหวนแหนมันไว้ เพราะว่านี่คือโอกาสที่หาจากไหนไม่ได้อีก หนุ่มสาวทั้ง8คนรวมไปถึงหลินหมิงต่างก็มองไปที่อู่เฉินอย่างสงสัย ไม่เข้าใจสินะ อู่เฉินยิ้มออกมาไม่เป็นไรพวกเจ้าจะเข้าใจในไม่ช้า นักสู้ขอบเขตว่าส่วนทักษะที่ลึกลับและทรงพลังสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงยอดน้ำแข็งเล็กๆที่สำนักคังเฉียงเผยออกมาทว่าแค่นี้ก็เพียงพอที่จะทำให้ผู้คนจินตนาการถึงอนาคตอันกว้างใหญ่ ยิ่งไปกว่านั้นหลังจากที่อูโม่ได้กลับมาที่บ้านเมื่อวานนี้เขาก็ได้บอกกับตัวเองว่าจางอยู่ไม่เพียงแค่แข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อเท่านั้นแต่ยังเป็นนักปรุงยาอีกด้วย เมื่อรู้ข่าวนี้อูเฉินก็เข้าใจทันทีว่าทำไมจางอยู่ที่อายุยังน้อยถึงสามารถเข้าสู่ขอบเขตว่าส่วนได้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่านอกจากทักษะที่แสนวิเศษนั่นแล้วยังมีเหตุผลที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือเม็ดยา สำนักที่มีนักปรุงยาอยู่คือความโชคดีของเหล่าลูกศิษย์ ไปที่ห้องเรียนกันเถอะอูเฉินไม่ได้พูดอะไรต่อเขาเดินนำอูโม่และอูซินซินไปยังห้องเรียน หลินหมิงเดินตามหลังอูเฉินไปพร้อมกับความสงสัยมากมายในใจทำไมผู้นำตระกูลอู่ถึงได้มาอยู่ที่นี่แถมยังพูดเรื่องที่ยากจะเข้าใจเหล่านั้นกับพวกเรา ดูเหมือนว่าสำนักคังเฉียงจะไม่ได้แย่เหมือนอย่างที่เขาคิดนอกจากนี้ความสัมพันธ์ระหว่างผู้นำตระกูลอู่และสำนักคังเฉียงนั้นก็ดูไม่ธรรมดาเหมือนอย่างที่หลินจ้านพูดเรื่องนี้ต้องมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ ไม่รู้ทำไมหลินหมิงจึงเกิดความคาดหวังในใจขึ้นมา แน่นอนว่า7คนที่เหลือก็รู้สึกเหมือนกับหลินหมิงพวกเขาเริ่มคาดหวังกับสำนักที่ถูกทิ้งไปกว่า7ปีและยังมีความรู้สึกบางอย่างว่าตัวเองอาจจะได้สัมผัสกับความลับที่น่าตกตะลึงบางอย่าง หลังจากที่เข้ามาในห้องเรียนอูเฉินก็เดินไปนั่งแถวแรกและยังกล่าวกับคนอื่นๆว่าพวกเจ้าหาที่นั่งกันตามสบาย